ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ กับดวงชะตาในเดือน พฤษภาคม สองห้าหกแปด เดือนที่ดาวใหญ่ๆย้ายทั้งหมดสามดวงเป็นดาวใหญ่ระดับตรีเทพ นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะฟังนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ในทุกช่องทางของดูดวงดี Bright ที วี Bright Today แล้วก็ทุกช่องทางทุกโซเชียลของซินแสหมิง ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเปิดมา หนึ่งถึงห้า เนี่ยไม่ค่อย happy เลย จุกจิกกับเรื่องของการเงิน มีความรู้สึกว่าหาเงินไม่ค่อยทันใช้ นะครับหรือได้มาแล้วมีอันต้องจ่ายออกไปอยู่ตลอด หกถึงสิบ ช่วงนั้นคุณจะชอบไปมูฮะไปไหว้พระ หรือกำลังศึกษาเล่าเรียนอะไรบางอย่างเพิ่มเติมอาจจะเป็นการเรียนเฉพาะทางก็ได้ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นจะมีความปลอดโปร่งสบายใจขึ้น นะครับ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับช่วงนั้นหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีระวังสุขภาพผู้ใหญ่เจ็บป่วย ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้นการเงินการทองจะขยับดีขึ้น มีคนนำของมาให้ได้ลาภผลได้ลาภจากการเสี่ยงโชค และ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด คนที่ทำงานอยู่ นะครับให้ระวังปากเสียงกับผู้ใหญ่ มีความรู้สึกเครียดกับผู้หลักผู้ใหญ่จุกจิกหงุดหงิดไม่ค่อย happy อารมณ์ไม่ดี นะครับนี่คือคำพยากรณ์จากซินแสหมิงนะครับถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกทุกท่าน เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ดาวใหญ่ย้ายสามดวงด้วยกันหนึ่งในนั้นคือดาวราหูย้ายวันที่ห้าพฤษภาคมเวลา เก้าจุดสี่สี่ น.ถัดมาก็จะเป็นดาวพฤหัสย้ายวันที่สิบสามพฤษภาคมเวลา ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น.และสุดท้ายคือดาว เสาร์ย้ายในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเวลาตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าทั้งหมดสามดวงภพลอยกลางฟ้าที่ผมพูดเนี่ยคือ ภพกัมมะหรือว่าเรือนกัมมะคือเรือนการงานดาวที่ไปลอยกลางฟ้าได้แก่ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของคุณดาวพุธแล้วก็ดาว มฤตยู นะส่วนดาวพฤหัสเนี่ยโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะเป็นที่เรียบร้อย ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ พยายามนะครับมีวินัยในเรื่องการเงินให้ดีในช่วงเดือน พฤษภาคม เพราะเป็นเดือนที่คุณจะต้องมีการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการเงิน หลายคนที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับที่ผ่านมาพยายามจะมีวินัยนั่นแหละแต่ว่าเงินมันไม่ค่อยเป็นใจไง เดี๋ยวได้มาต้องใช้ตรงนู้นใช้ตรงนี้พอนึกจะเก็บเอามีรายจ่ายเข้ามาอีกแล้วนี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์กับช่วงที่ผ่านมาเลย นะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพยากรณ์ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ฟังกันแบบชัดๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักคู่ครองนะดาวเสาร์ย้ายออกไปดาวราหูย้ายเข้ามาแทนที่ มีโอกาสที่จะพบรักนะครับยังต่างถิ่น นะครับใครที่ขยับโยกย้ายถิ่นฐาน หรือว่าต้องเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนมีโอกาสจะได้พบรัก หรืออาจจะเป็นใครที่เราเคยรู้จักมาแล้วก่อนหน้านี้ก็มีความเป็นไปได้ นะครับนี่คือนัยยะสำคัญของชาวลัคนาราศีสิงห์ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับต้องบอกว่า จะเป็นช่วงที่คุณพยายามจะประสานเข้าหากัน พยายามที่จะเอ่อเขาเรียกว่าไม่เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาจุกจิกหัวใจพยายาม ทำให้ความรักมันเดินหน้าต่อไปนะครับนี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์ อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์เลยนะครับต้องบอกก่อนว่าดาวศุกร์ไปโคจรร่วมอยู่กับดาวเสาร์นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เล่นโซเชียลมีเดียต้องระวัง ดูให้ดีระวังถูกหลอกระวังการมีปากเสียงหรือความขัดแย้งทางโซเชียลนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะอะไรที่นำไปสู่ความขัดแย้งไม่ happy พยายามออกมาจาก วงโคจรตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่าเสียพลังงานบอกชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้เลย นะครับหรืองานใดที่ติดต่อมาทางโซเชียล นะครับดูให้ดีดูให้ละเอียดดูให้รอบคอบนะ สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามดูดวงดี บายทีวี บาย Today ไว้ในทุกๆช่องทางนะครับและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีไปก่อนนะสวัสดีครับ